วันนี้ลูกค้าก็ส่งมีดพับ DPx Gear HEST มาลับคมกับเรานะ เป็นมีดพับทรงดุทรงหล่อนะครับผม เดี๋ยวมาดูใบมีดกันนะ ใบมีดก็ผ่านการใช้งานมาแล้วครับผมนะฮะเนี่ยหน้าหลังก็จะมีรอยขูดรอยขนแมวนะนะครับผม แนวคมนะมีเริ่มเริ่มมีสนิมเริ่มขึ้นนะครับผมฝั่งนี้สนิมกินค่อนข้างเห็นชัดนะ โดยรวมแล้วก็ยังดีครับยังไม่ช้ำนะ ความคมนะครับผมมันผ่านการใช้งานมาแล้วนะ มันก็จะจะประมาณนี้แหละนะครับผมบวกสนิมด้วยนะมันก็จะแบบติดติดขัดขัดๆนะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวลับคมให้ ครับผมก็หลังจากที่ลับคมนะนะครับผมเล่มนี้มันเคลือบดำมาก็ทำอะไรมากไม่ได้นอกจากลับคมนะ แต่ก็นี่ฮะปรับสภาพนะนี่ฮะเส้นคมกลับมาขาวสวยแล้วสนิมหายไปแล้วครับผมนี่ส่วนปลายแหลมเปียบนะ อีกฝั่งนึงนี่ครับสวยงามไม่แพ้กันนะครับผมสนิมหายไปแล้วกลายเป็นมีดใหม่กลับบ้านเลยนะครับผมความคมนะนะฮะกดกระดาษหามุม ดันลงไปชึบนะครับผมนี่ฮะสบายๆผ่ากระดาษมาตรฐานร้านชวาบนี่ฮะขาดครึ่งสุดยอด จงอย่าเร่งเวลาให้ถึงวันพรุ่งนี้ แต่ควรใช้ชีวิตวันนี้ให้มีค่า